เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเฮ็ดซาเล้งของผมนะครับ มาเบิ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าผมเนี่ยทำแบบสลักนะครับ นี่เฮ็ดแบบเสียบสลักเอานะครับ จะมีอยู่สามจุดนะครับ หนึ่งนะครับ นี่ครับ สองนะครับ สามนะครับ นี่เสียบสลัก มาเบิ่งในตัวรถนะครับผม นี่ครับสลักนี่ เดี๋ยวเราเอามาใกล้เคียงแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ คือเดียวกับรถไถนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ เอามาเบิ่งตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มา บาดนี้บ่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งนะครับ ความยากความง่ายนะครับ ก็พอสมควรนะครับ ดีกว่าขันน็อตนะครับ เวลาถอดเวลาอะไร ผมคิดว่ามัน เพราะผมเอาไว้ใช้เวลาที่ขนของนะครับ เวลาขน เวลาสมมุติงานซ่อมนะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้า ซ่อมอย่างที่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับ สิ่งที่เรายกยากนะครับ ผมก็สิใช้ เพราะว่าเวลาเราไปแต่ตัวเราก็ถอดสลักออกนะครับ แต่อันนี้ก็ขันน็อตออกได้นะครับนี่ ถ้าบ่ได้ใช้นานนะครับ มีน็อตอยู่นะครับ นี่ขันน็อตออกได้นะครับตัวนี้ สามารถขันได้ถ้ามันเคืองครับ จริงก็บ่ได้เคืองนะครับ นั่งตัวเปล่าไปก็บ่ได้เคืองนะครับผม สำคัญการใช้งานมันต้องบ่โยกบ่เยกนะครับ สายสลักก็ต้องแน่นนะครับ บ่ให้มันโยกนะครับผม เอา บัดนี้ผมสิทำการใส่ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ว่ามันสิยากง่ายส่ำใดเนาะครับเนาะ ขับมือเดียวได้ครับ แบบว่าบ่ได้ปรับคอนะครับ ปกติครับนี่ ขับมือเดียวได้ สบายๆ ครับ คอก็บ่ดุกดิกนะครับ คอก็บ่ส่ายนะพี่น้อง ถ้าเราปรับศูนย์ให้มันดีๆ นะครับ มันก็สิบ่ส่ายนะครับ เรื่องล้อ เรื่องโค้งต่างๆ นะครับผม มันจะขี่ยกๆ นะครับเลย ขับมือเดียวก็ได้ครับ เพราะว่ามือหนึ่งผมถือกล้องอยู่นะครับผม เลี้ยวมือเดียวนะครับ แต่ตอนนี้รถเบานะครับ ล้อตัวนี้อาจจะ เวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับ มันก็จะยกล้อนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เนี่ย ตอนเนี้ย ตอนผมสิหักเลี้ยวเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับ ล้อมันจะยกนะครับ ถ้าเฮาบ่ไวปานใดก็เสียได้นะครับผม สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำซาเล้งนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็จะมาออกแบบนะครับ ออกแบบรูป 3D นะครับทุกคนนะครับนี่นะครับออกแบบด้วยโปรแกรม Mastercam นะครับทุกคนเพื่อที่เราจะได้คำนวณนะครับว่า เราจะใช้เหล็กกี่เส้นนะครับ หรือว่าเราจะใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะครับ สำหรับซาเล้งของผมตัวนี้นะครับ ผมก็จะเน้นเรื่องเบานะครับ เพื่อที่จะ เพราะว่าผมใช้งานก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะมาใช้ขนเครื่องซักผ้านะครับ หรือว่าตู้เย็นนะครับ ที่สำหรับงานซ่อมของผมนะครับ เพื่อที่จะขนมาซ่อมที่บ้านหรือว่าเอาไปส่งลูกค้านั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีความจำเป็นนะครับผม โปรแกรมข้อดีสำหรับโปรแกรม Mastercam นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเราจะใช้โปรแกรมไหนก็ได้ครับ เขียนโปรแกรม 3D นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมใช้โปรแกรม Mastercam นะเมื่อก่อนผมทำงานนะครับทำงานโรงงานแล้วออกแบบนะครับ ออกแบบ งานต่างๆนะครับเมื่อก่อนผมอยู่โรงกลึงนะครับ ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องกลึง CNC นะครับ แล้วก็มีการออกแบบมีอะไรก็มีความรู้พอมีความรู้มาบ้างนะครับ ผมก็เลยที่จะ ใช้โปรแกรมออกแบบก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รู้คร่าวๆนะครับ แล้วก็คำนวณ เหล็กหรือว่าราคาเหล็กอะไรประมาณนี้ว่าเราจะใช้กี่เส้นเราจะตก กี่บาทนั่นเอง เนื่องจากว่าอุปกรณ์ก็จะมีนะครับเหล็กกล่องแล้วก็ ตัวที่ผมซื้อมาคือพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ เช่นสวิงอาร์มนะครับ แล้วก็ล้อนะครับแล้วก็โช้คนะครับ ผมที่ซื้อมานะครับ ก็ทั้งหมดก็ตกอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับ สำหรับเหล็กเส้นผมซื้อมา4เส้นนะครับ เหล็กกล่องขนาด 16 มิลนะครับ แล้วก็ผมจะมีเหล็กที่เหลือที่ใช้งานจากอยู่ที่บ้านผมอยู่แล้วนะครับ เหล็ก 22 มิลนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็เราก็สามารถวัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เหล็กกล่อง 16 มิลของผมนะครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับ มันจะมีเหล็ก 2 ขนาดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดมุมนี้ให้ดูนะครับนี่ นะครับ ให้มันเท่าของจริงนะครับ เขียนขึ้นมาให้มันเท่าของจริงนะครับ จะเห็นขึ้นมาว่า 16 นะครับ ก็คือมีหน่วยเป็นมิลนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเมตริกนะครับ มีหน่วยเป็นมิลนะครับ ผม แล้วก็จะเป็น ส่วนด้านพื้นเนี่ยครับ พื้นฐานที่รับน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นเหล็กกล่อง 22 มิลนะครับ เพราะว่า มันรับน้ำหนักนะครับ ส่วนที่ เหล็กที่ไม่ค่อยรับน้ำหนัก ผมก็ใช้เหล็กกล่อง 16 มิลเองนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ส่วนเหล็กกล่องของ ด้านฐานของมันนะครับ ฐานรองรับน้ำหนักมันนะครับนี่นะครับ อาจจะพูดกุกกักกักนิดนึงนะครับนี่นะครับจึงทำให้เรารู้คร่าวๆนะครับนั่นเองนะครับ ประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมเขียน ภาพ 3D นี่นะครับเอาใหม่นะครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ22 มิลนะครับที่จริงนะ ใหม่ใหม่ใหม่นะครับโทษทีนะครับ มันมุมนี้นะครับ นี่นะครับผมเหล็กกล่อง 22 มิลนะครับ นี่นะครับอ้าวโอเค แป๊บนึงนะครับ ดึงลงมาทางนี้ก็ได้ แค่ทำให้ดูคร่าวๆนั่นเองนะครับ เนี่ย ความยาวผมก็ประมาณเมตร 20 นะครับ หรือว่า 1,200 มิลนะครับ มันมีหน่วยเป็นมิลนั่นเองนะครับ ส่วนความกว้างนี่ก็จริงๆ ความกว้างนั้นด้านในเนี่ยผมต้องการ 700 นะครับ 70 เซนนั่นเอง อันนี้ผมวัดขอบนะครับ วัดขอบรวมทั้งขอบเหล็กตรงนี้นะครับ มารวมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความกว้าง 700 ความกว้างนี่ 720 นะครับ ความยาวก็เมตร 20 นะครับ ส่วนตรงนี้ตรงที่เป็นรับน้ำหนักระหว่างโช้คเนี่ยก็นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ 17 เซนกว่าๆนะครับ 176 นะครับ 176 มิลนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงของอันนี้นะครับ นี่ ความสูงก็ประมาณ 40 กว่าเซนนะครับ นี่ 4.24 ทำไมไม่เอา 40 พอดีนะครับ อันนี้มันรวมกับเหล็กนะครับ นับรวมกับเหล็กกล่องนะครับ แต่จริงความสูงตรงนี้ผมต้องการแค่ประมาณ 40 เซนนั่นเองนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมล้อนี่ผมก็จะให้อยู่ศูนย์กลางนะครับ อยู่ศูนย์กลางระหว่างความยาว ก็พูดง่ายจากเซ็นเตอร์ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 60 เซนนะครับ ลองวัดดูนะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็นิดๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมจะวัดจากศูนย์กลาง ศูนย์กลางเพลานี้นะครับ มันจะได้ประมาณ 60 ไหมนะครับ ไม่แน่ใจ แต่ผมตั้งใจว่าให้ประมาณ 60 นั่นเองนะครับ นะครับ หนึ่งนะครับ ผมจะวัดจากมุมนี้นะครับ เพื่อให้มันถ่ายเทน้ำหนักให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับ ระหว่าง 3 ล้อนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะเป็น เอาเทียบจากมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ กึ่งกลางนะครับ จากศูนย์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันรับน้ำหนัก ให้มันแบบว่าไม่เกิดปัญหาเวลาเราขับขี่นั่นเองนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเวลาเราขับเนี่ย เราบางคันเนี่ยก็จะปล่อยมือไม่ได้นะครับ คือพูดง่ายว่าขับมือเดียวนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับ สิ่งที่ปัญหาที่ผมเคยเจอนะครับ เพราะว่าอันนี้คือซาเล้งเป็นทำครั้งที่ 2 นะครับ ก็เคยมีประสบการณ์จากอันแรกนะครับผม มันทำให้ถ้าเราไม่ทำให้มันดีๆเนี่ยมันจะปล่อยมือไม่ได้นั่นเอง เราขับมือเดียวไม่ได้ มันก็สะบัดสะบัดนะครับ เวลาวิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ขับมือเดียวได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมก็จะไปทำของจริงกันเลยนะครับ เวลาที่ผมจะเชื่อมเนี่ยผมก็จะมาวัดแต่ละจุดแต่ละจุดผมก็ตัดออกมาเลยนะครับ ข้อดีของมันเราสามารถทำล่วงหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็พอเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะเชื่อมตรงไหนก่อน ก็มันก็จะทำให้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูของจริงกันเลยครับผม ก่อนที่สิทำการเชื่อมโครงเชื่อมพีสังมันนะครับพี่น้อง ผมก็สิมาตัดสวิงอาร์มนะครับ เนื่องจากว่าผมซื้อสวิงอาร์มรถมอเตอร์ไซค์มือสองมานะพี่น้อง ของเดิมมันก็สิกว้างนะครับ มันสิเปลืองเหล็กเปลืองพีสังเฮานะครับ เฮาต้องตัด เฮาสิต้องตัดให้มันแคบ แล้วก็ยับเข้ามาให้มันแบบว่าพอดีกับล้อนะครับ ให้มันแบบว่ามันจั่งสิได้บ่ต้องเปลืองพื้นที่หั้นนะครับ บัดนี้ผมสิให้มาเบิ่งนะครับ ความกว้างของมันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมแกะตลับเมตรแป๊บนึงครับ ผมสิมาให้เบิ่งความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ของซาเล้งของผมนะครับ คือผมกะให้มันแบบว่าสามารถแก่เครื่องซักผ้าได้เนาะ เครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะครับ ผมประมาณเท่าใดนี่นะครับ ผมต้องชนนะครับ เอาชนที่ช่องนี้นะครับ ผมจะหัวชนนะครับนี่ นี่ เอาคร่าวๆ เนาะ นะครับ เอาหัวชนนะครับ เท่าใด เท่าใดนี่ 60 นะครับ 60 เท่าใดนี่ 67 เซนนะครับ พอนะครับ เพราะว่าของเก่ามัน ของเดิมมัน 60 นะครับ ซาเล้งของเดิม 60 นะครับ นี่ 60 นะครับ 60 พอนะครับ ประมาณเกือบ 67 เซนนะครับ นี่ เอาหัวชนนี่นะครับ เอาให้เบิ่งเอา นี่นะครับ นี่ เห็นบ่ ประมาณ 67 เนาะ เกือบ 67 เนาะครับเนาะ ประมาณเกือบ 67 เซนนะครับ ผมก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับ กว้างกว่าตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นเนี่ยประมาณ 50 เซนนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับ รถคันนั้นนะครับ เบิ่งอีน้อยมันขี่มานะครับ มาเบิ่ง เบิ่งอีน้อยนะขี่มานะครับ โอ้ ขี่ไปนำ เบิ่งโทรศัพท์ไปนำนะครับ เห็นแต่รถนะครับ พี่น้อง นี่ตัวนี้หอมๆ นะครับ ตัวนี้หอมๆ นะครับ พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งคันนี้ คันนี้ประมาณ 50 เซนนะครับ คันนี้ คันนี้เบิ่งเด้อ ความกว้างตัวนี้เท่าใด นี่ 50 เซนนิดๆ นะครับ 52 เซนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวดึงให้มันยาวจะหน่อย เดี๋ยว ประมาณเท่าใด 52 เซน ประมาณ 52 เซนนะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณ 52 เซนนะครับ รถคันนี้นะครับผม นะ เบิ่งรถคันนี้นะครับ ความกว้างของมันนะครับผม คันนี้ประมาณ เอาหัวส้นก่อนเด้อ นี่ 60 เท่าไหร่นี่ 66 นะครับผม 66 เกือบ 67 เซนนะครับ เอาแค่ 66 พอเนาะ เอาแค่ 66 พอนะครับ กว้างกว่าคันนั้นอยู่นะครับ กว้างกว่าอยู่ประมาณเกือบ 20 เซนนะครับ ความกว้างของมันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม ตัวนี้ถอดได้นะ ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับนี่ กระแทกกระแทกก็ออกแล้วนะครับนี่ ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ